สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยว อ่า ก็จะพามาเที่ยวสวนลีลาวดีเนาะค่ะเนาะ ลีลาวดีค่ะ สวยๆงามๆเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาเปิดหูเปิดตาค่ะ อยู่สวนนี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งต้นลีลาวดีเด้อพี่น้องงามๆค่ะ หอม ค่ะ เดี๋ยวแม่พาเดินรอบๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ นำเสนอ ต้นไม้สวยๆเนาะค่ะเนาะ ดอกลีลาวดีให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่ถ่ายทำอยู่กะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ แดดร้อนมากค่ะ ชลบุรี นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องความสวยงามของเขา นี่ค่ะ สวยงามมาก แม่ก็จะพาเดินรอบๆเด้อค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ สวนลีลาวดีค่ะ ก็จะมีแต่ต้นลีลาวดีเด้อค่ะพี่น้อง อันต้นน้อยก็มีนี่ ยังบ่ทันมีดอก แต่นี่ต้นใหญ่ค่ะ ดอกเขาจะเยอะมาก เนาะค่ะเนาะ ขอโทษเด้อเมื่อกี้มือไปโดนกล้อง จะพาพี่น้องชมเนาะค่ะเนาะ รอบๆเนาะ หอมค่ะ อยากให้พี่น้องได้กิน กลิ่นของน้องจะหอมมาก นี่ค่ะ สวยด้วย เป็นช่อสวยงามเลย พี่น้องท่านใดที่ชอบลีลาวดีนี่คือสิแบบถูกใจเลยแหละค่ะ แต่แม่ก็ชอบ แม่ว่ามันสวย แล้วก็หอมดีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ลมก็แรงค่ะ แดดก็ร้อนเด้อค่ะนี่ ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ งามๆ บรรยากาศโดยรอบเด้อ อันนี้นี่ก็เป็นป่าเขาแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้น้อยๆค่ะ ยังบ่เกิดดอก นี่ค่ะ เป็นสวนเขาเลยเด้อค่ะ เด้อนี่ นี่ ลีลาวดีทั้งเบิดเลยเด้อค่ะนี่ มันจะมีสีแดงอยู่สองสามต้นแหละ เดี๋ยวแม่จะพาชมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต้นน้อยเนาะค่ะเนาะนี่ ยังบ่ใหญ่ นี่ค่ะ ต้นน้อยค่ะนี่ หลายต้นเลย เราค่อยๆไล่ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สีขาวค่ะ สวยงามเลย ลีลาวดีค่ะ คุณแม่ขอจับแหน่ แม่ขอจับแหน่ แม่ขอถ่ายแหน่ สวยแท้ค่ะ ลีลาวดี สวยดังลีลาวดีเนาะค่ะเนาะ ที่เขาร้องเพลง <laughs> นี่ค่ะ แม่ก็จะพา ชมลีลาวดีค่ะ โอ้ย งามแฮงสะออนค่ะ นี่ค่ะ ลีลาวดีค่ะป่าลีลาวดีเด้อค่ะนี่แม่นเบิด นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีดอกแดงอยู่เด้อ เดี๋ยวแม่พาเดินไปเนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็ เดินไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ความงามของเขา งามมากค่ะ น้องงามมาก ดอกลีลาวดีของเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะเก็บดอกที่มันหล่นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ จักดอกหนึ่งเนาะ สวยมากนี่ค่ะ เก็บมา นี่ เก็บมาได้ หนึ่งดอกเนาะค่ะเนาะ แม่จะให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นอันสีแดงเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มันจะเป็นดอกสีแดง มันอยู่สูงค่ะ เดี๋ยว พยายามให้เบิ่งนี่ค่ะ ใบมันบังนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นลีลาวดีออกสีแดงๆเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ใบเขาจะสีเขียวแก่ๆหรอกค่ะ ใบเขียวเข้มเนาะ ค่ะ สวยป่ะค่ะพี่น้อง สวยเนาะ สวยเนาะค่ะเนาะ แม่ก็บ่ค่อยเห็นเด้อค่ะ สีแดงนี่หาเบิ่งยากเด้อค่ะ ลีลาวดีสีแดงเนาะ อ่ะ โอ้ ความงาม ความสวยความงามของธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ คุณนะพี่น้องงามหลายค่ะ รู้สึกว่า ค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะมีสีแดงอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่จะพา นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ สีแดงสวยมาก พี่น้องค่ะ หล่นพื้นก็มีค่ะ นี่หล่นพื้น เก็บได้ นี่ค่ะ อันนี้ต้นเขาเลย นี่เห็นไหม ต้นเขาเลยค่ะ พี่น้อง งามหลาย งามหลายค่ะ พี่น้องเบิ่ง งามบ่ค่ะ พี่น้องแม่ก็ยังชอบเด้ค่ะนี่ เบิ่ง นี่ อันนี้ที่เขาร่วงลงพื้นนะคะ ที่แม่เก็บเมื่อกี้เนี่ย นี่ ยังงามเลยค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ ที่แม่เก็บนี่อยู่พื้นค่ะเบิ่ง นี่ นี่ค่ะ เขาร่วงลงพื้นเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่ง อุ้ยแม่ละสะออนดอกลีลาวดีค่ะ แดดก็ร้อนเลยค่ะ พี่น้อง แต่ว่าก็อยากถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบ ดอกลีลาวดีค่ะ ป่าลีลาวดีค่ะนี่ มีสองสามต้นที่เป็นสีแดงเนาะ นอกนั้นก็เป็นสีขาวหมดเลยค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะแม่ก็ชอบทุกธรรมชาติ สวนที่เขาเจ้าบ่ได้ปรุงแต่งหยังดอกค่ะ เอามาปลูกไว้ให้พี่ให้น้องได้ชมในสวนนี่แหละเนาะค่ะ ความเป็นธรรมชาติ แม่ก็เลยพาพี่น้องมาเปิดหูเปิดตาล่ะค่ะ มาเบิ่งลีลาวดีเนาะ สวนลีลาวดีเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ เพจช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง แม่ก็ฝากไว้กับดอกลีลาวดีสีแดงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ที่คอยติดตามรับชม เข้ามาเบิ่งมาแยงกันเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะทำมาค้าขายก็ให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ เดินทางไปตลอดมาตลอดปลอดภัยเด้อค่ะ พี่น้องร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากเพจช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวในเด้อค่ะ YouTube ช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย